ในวันนี้ เพื่อไม่ให้สร้างความต้อง ว่าเราต้องการ เหล่านี้ ในครั้งของสมัยไป ในช่วงสนับสนุนน้องๆมีแรงใจจากเหล่านี้มีแรง และมี ที่จะเพิ่มมากขึ้นและผมเชื่อเหลือเกินว่าเด็กสามารถที่จะลงแข่งขันได้ แล้วก็ลำดับที่จะไปต่อก็คือเนี่ยมันเข้าขนาด ผมไปดูไลฟ์สดของอาจารย์เปาแล้วว่าขนาดมันเข้าขนาดเลย ไม่นาย เด็กชายคนนึงอยู่กำแพงเพชรตอนนี้นะอยู่ ที่หมอพงษ์ทำให้คนเด็กๆเนาะซึ่งโครงการที่ผมคิดได้มีทั้งหมดอยู่4 ปี59โครงการนี้ก็คือหนึ่งที่ ปีที่1มอบให้กับคนตาบอดซึ่งเป็นเงินการกุศลซึ่งทำให้พี่เปาเนี่ยผลักดัน100 กว่าตัวก็หมดเกลี้ยงเลยก็คือว่า หัก
เอาไปทิ้ง
เอาไปทิ้ง
ครับ
เดี๋ยวนี้นะครับ
เขา
กระสอบละ20 บาทขึ้นไป
เดี๋ยวนี้ขายแล้วไม่เพิ่มให้กับหลายอย่างที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่มีค่า
เริ่ม ครับ
หรืออาจจะคนไม่สนใจ
ครับ
แต่พอมี วงการกว่าง เป็นที่รู้จักแล้วก็คนนิยม
ครับ มีคุณภาพเท่าๆกับมูลไส้เดือนครับแต่คนยังไม่รู้จัก
นะครับ
ครับ ถ้าคนรู้จักเยอะนี่ผมว่าราคาน่าจะพอๆกับมูลไส้เดือนกินใบนี้ สุดยอดเลยครับ
ครับ
ครับ
ก็ตรงนี้อาจารย์ก็คงจะให้บริการในด้านของการเผยแพร่ด้านวิชาการ
ครับ ครับ
ด้านของภาคปฏิบัติ
ครับ
นะครับแล้วก็ให้คำปรึกษากับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับกว่างตลอดไป
ครับผม
ครับ
ผมเชื่อว่าทางออนไลน์เนี่ยไปได้ไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook YouTube แต่ข้างหน้าอาจจะมี TikTok ก็ได้ ใช่ครับกำลังผมว่าหลายคนกำลังมองแหละแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ TikTok เข้าง่ายกว่าอย่างเงี้ยครับ เผยแพร่ได้ง่าย แล้วก็เด็กๆเข้ามาดูได้ครับอย่างที่บอกครับเมื่อกี้ทางบิ๊กบอมทางผมที่คุยไว้ว่าจะผลักดันให้สู่ระดับสากล ระดับประเทศเลยครับมีงานใดงานหนึ่งที่เป็นแฟร์งานแฟร์เนี่ยเราสามารถเข้าไปร่วมได้เงี้ยครับให้ดึงเด็กๆเข้ามาร่วมได้ครับ เราผลักดันไปสู่ประมาณนั้นครับ
ครับเราเห็นถึงความร่วมมือกันเนาะทั้งสี่ท่านซึ่งก็มีความสามารถที่หลากหลายแล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันนะครับพอมารวมกันแล้วมาปรึกษาหารือกัน
นะคะในหลายๆงานขอบพระคุณมากๆกีฬาเชียงรายค่ะ บ้านรักกว่างนะคะสมาคมขัวศิลปะและก็อีกหลายๆได้อีกครั้งค่ะ ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะขอบคุณผู้ดำเนินรายการขอบคุณ
แล้วก็ มีแม่ใหญ่ ปากกาอ้าว
จะได้แก้ไขปีหน้าติดสปอตไลท์เลย
ช่วงแรก
ในการรับ
ตัวนี้เป็นห้องควายแดงนี่กันนี่
2-3 ปีที่ผ่านมาครับ
ก่อนที่จะเจอโควิดนะครับก็
อันนี้มาขายเหรอครับหรือว่ามา
มาขาย
ยังไม่ได้พีคเหมือนพี่หมอครับไม่พีคเหมือน
อันละเท่าไหร่ครับ
อยู่กลาง
อันละ200บ้าง250บ้าง200บ้างเนี่ย
แต่ที่จริงอะผมเพาะตั้งแต่5
อันไหนแพงกว่า
แสดงว่าเรามาดังช่วงโควิดนะครับ
งาช้างแพงกว่า 1,500
แล้วตัวไหนเป็นงาช้างบ้าง
งาช้างไม่ออกมาวางแล้วเขาจะจับไป
อ๋อแต่มีใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเวลาที่จะดู ตัวเตะขาเป็นยังไง ตัวพ่อชื่อจิ๊บตำหล่อโค้ชหล่อ ซึ่ง เป็นการประมูล ในไลฟ์สดที่แพงที่สุดสำหรับผมเลยคือเขาเอาไป เล่นแล้วก็เอาไปลองทดลองเนาะแล้วก็รู้ว่าสายพันธุ์ตัวนี้ดีแล้วก็กลับมาซื้ออีกมันเหมือนกันลูกค้าเหมือนกันซื้อซ้ำผมก็เริ่มจะดังตั้งแต่ตรงนั้นปีที่แล้วครับแล้วก็มาปีนี้ไม่ใช่แค่ในฤดูนะครับตอนนี้ของชนเนี่ยมีนอกฤดูครับชนกันตั้งแต่เมษาครับซึ่ง ใน ของไอ้เปาคืองานแรก นี่คือแบบ <laughs> ถือว่าเพราะว่าเราสามารถบีบและ control ว่าให้ออกเดือนไหนได้วัยทุกเพศทุกวัยเลยสมมติเรา F ผมไปปุ๊บผมก็จะส่งแล้วก็บอกวิธีการเลี้ยงการเล่นโทรศัพท์สมมติเล่นโทรศัพท์สัก3 ชั่วโมงหายไปแล้วชั่วโมงครึ่งก็โอเคพ่อแม่ก็ happy
มี แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นกวางเพาะ
ใช่
อันนั้นกวางเอามาประกวด
นะครับแล้วก็
อยาก
เวลาเราจะขายของถ้ามี story
ใช่ ใช่เป็นเสือ กวางเป็นแบบโลโก้ เฉพาะขึ้นมาถ้าเป็น นายเอนายบีตัวต้นผมไม่รู้จักใช่ไหมครับถ้าของที่วิโกฟาร์มมาเพราะ ตาขาวของ ที่เปาว่า
ได้รูปแบบใหม่แล้วก็ ลงตัวกับเราด้วย
ใช่
ครับแล้วก็มีหน้าร้าน
แล้วก็ปีนี้ก็
เขานักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ประวัติบอกว่าเพิ่งลาออกจาก
น้องๆกับมีความสนใจกวางนะครับเพราะว่า ตอนนี้ใครอยู่ที่เจียงไฮ้พะเยาก็ใกล้ๆนะครับนี่สามารถหาได้เนาะวันนี้วันค่ำวันพุธ นะครับ น้องก็จะได้หันกวางไปแต่นะครับกวางก็จะได้ความรู้ประกอบนะครับ
ได้เลย ไปเป็นจะไม่อยากจะบอก ไม่จะพูด
ได้ งานสื่อสารมาในช่วงโควิดพอดีอะ ท่านจะได้เห็นโอกาสกระทบที่มาจากโควิดกับวงการกว่างนั้นกระทบน้อยมาก เพราะว่าวงการของการ สร้างรายได้จากต่อไปว่าเราจะพัฒนาไปตรงนั้นได้ยังไง นะครับ ที่หลายคนสงสัยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นผู้ที่ ทันสมัยแล้วก็ไปได้ไวมากในเรื่องของการออนไลน์ท่านใดที่ไม่ทันเดี๋ยวเข้าไปดูใน Facebook นะครับที่เปารักกว่างนะครับที่เป็นเปาฤาษีงามเนี่ยนะครับ ครบของ อนาคตครับเรื่องของการอนุรักษ์พัฒนา
ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าไป ล่อกวางนะไปนั่งกวาง ไปทำหารายได้จากยูทูบไม่ได้ คนติดตามผม 4,000 กว่า 4,000 กว่านะครับแล้วก็ นะครับยังเริ่มผ่านไปหลายปีแล้วผมก็มารู้อีกทีน้องว่าทำไมไม่ขอดูรายได้ของตัวเองเนี่ย จะนำ คนอยู่บ้านผมก็เริ่มดูก่อนทดลองก็ส่งแค่ ก็เขาก็ไปต่อยอดเองเพราะว่าคน เราก็อยู่กับโควิดให้ได้นะครับผมก็ยังส่งเสริมกิจกรรมอยู่
ตัวใหญ่เลย
เราไปเผยแพร่เรื่อง
ของปลอม ของจริง 30 ปี
กีฬาการแข่งขันการป้องกัน
10 ปี
การ
ตั๊กแตนกิ่งไม้ค่ะ
เพราะเราไปเน้นเรา ใจดีแต่เสียงดังไม่ได้นะครับ
ฮะ 80 บาทนี่ ไปกับกวางเอานะครับบ่ต้องไปพ้นนะครับคนงามครับ คนรอหรือกวางครับ งามครับงาม
มีทุกไซส์ทุกราคาครับแล้วแต่ตัวครับแล้วแต่ที่เรียกเลยครับ มีราคาที่นี่หรอครับผมมีครับ มันไซส์มันแตกต่างกันเนาะเรียกคนเลยครับ ตอนนี้เพิ่มเอา800ครับตอนนี้ ก็เป็นพ่อพันธุ์เลย พวกผมมันได้ มาไก่ด้วยนะ ก็ ตามก่อนเนี่ย พอๆกัน พูดถึง
5 4 20 20 เมตรกระสอบ 4 5 20เรียนอยู่5กระสอบ 5กระสอบต้องรุ่นปั๊ม ต้องเปลี่ยนอาหารตลอด อาหารถามว่าเปลี่ยนตลอด โอเค
ครับผม งานวันนี้นะครับ งานกวางของจังหวัดเชียงรายนะครับจัดที่สวนรุกขชาติโปงสลีนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับ วันแรกนี่จะเป็นกิจกรรม เกี่ยวกับการประกวดนะครับ กวางพ่อพันธุ์สวยงามนะครับ กวางแปลก กวางโซ่งที่ตัวยาวที่สุดนะครับ แล้วก็กวางโซ่งตัวใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็มีกวาง กิ นะครับ กวางกิตัวน้อยที่สุดเนาะครับเนาะแล้วก็มีประกวดแม่พันธุ์กวางนะครับ ประกวดอุปกรณ์กวางก็มีประกวดแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์3อย่างคือแบบมีลิงนะครับ แล้วก็แบบ ชิ้นงานเดียวนะครับ แล้วก็ แม่พันธุ์ติดต่อกันนะครับ คือใจวัสดุอื่นๆมาตกแต่งนะครับ เชิญมาดูมาชมกันได้นะครับ วันนี้ครับ นอกจากนั้นก็มีนิทรรศการครับ นิทรรศการเกี่ยวกับด้วงกวางแล้วก็ด้วงกวางสตาฟงามๆนะครับ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ คือเลียนแบบธรรมชาติ จัดท่าทางในกวางบินอย่างไรกวางสู้กันอย่างไรครับ แล้วก็กวางสตาฟที่มีนักสะสมนะครับ ของคนจังหวัดเชียงรายนะครับคือครูแทนนะครับครูไอนะครับ สะสมไว้ จาก แมลงปีกแข็งจาก ทั่วโลกก็ว่าได้นะครับ ถึงด้วงกวางด้วงคีนนะครับ เชิญมาชมกันได้ครับ วันนี้ครับ วันนี้มีกิจกรรมแข่งปอกอ้อยแล้วก็วิ่งกวางครับ วิ่งกวางครับ ที่อื่น มีกิจกรรมวิ่ง สัตว์ของ จังหวัดเลยเนาะของเฮาเชียงรายก็มีวิ่งกวางคือชมคือแข่งครับ แล้วก็ <coughs> วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้จะมีไฮไลท์นะครับ คือการคัดพ่อพันธุ์ลีลาเด่นนะครับ คือฟาร์มกวางหรือว่าคนที่ชอบกวางทั่วภาคเหนือครับเพิ่นจะมาแข่งกวางกันนะครับ เพื่อคัดเลือก กวางตัวที่เก่งๆแข็งแรงที่สุดไปเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มของเพิ่นนะครับ นี่คือ จุดประสงค์ในการจัดงานก็คือว่า กิจกรรมที่เอ่ยมาตะกี้นะครับ เป็นการส่งเสริมนะครับ อนุรักษ์นะครับ และการส่งเสริมการเพาะพันธุ์กวางครับหลายๆชนิด โดยเฉพาะกวางชนนะครับ ซึ่งเป็น เอกลักษณ์ เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายแล้วก็ภาคเหนือ คนเมืองของเรานะครับ8จังหวัดภาคเหนือนี่ จะเล่นกวางจนกวางกันมาแต่บรรพบุรุษแล้วครับ เป็น นับว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ ที่ว่าเอากวางมาจนกันนี่นะครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่ ประเทศอื่นเปิ่นก็ทำอยู่นะครับ แต่ว่าจนกวางมีที่ประเทศไทยที่เดียวนะครับ ถึงแม้ว่ากวางจนเนี่ยจะมีอยู่ทุกประเทศนะครับ กวางจนนี่จริงๆแล้วมีทุกประเทศนะครับ แต่ว่าจะออก <coughs> บ่พร้อมกันนะครับ มันจะหมุนเวียนกันไปทั่วโลกนะครับ แต่ว่ามีประเทศไทยเนี่ยครับ ทางภาคเหนือเนี่ยครับจนกวางเนาะครับเนาะ ก็ เจิญมาแอ่วนะครับ แล้วก็ทุกปี๋นะครับ ต่อไปนี่แหม 4 ปี๋ไปหน้า ตี้นี่ก็จะจัดเพิ่มมาแหม เพราะว่าจังหวัดเจียงฮายได้สนับสนุนก๋านจัดงานนะครับ เป๋นงบประมาณต่อเนื่องนะครับ 5 ปี๋ ปี๋นี้เป๋นปี๋แรกนะครับ วันนี้แหมอย่างครับ วันนี้มีมอบรางวัลวาดภาพนะครับ วาดภาพ ซึ่งฮับสมัคร และส่งภาพ และตัดสินไปแล้วนะครับ เมื่อวันตี้ 2 วันนี้ก็จะฮับรางวัล แล้วก็โชว์ผลงานภาพนะครับ ซึ่งภาพผู้ส่งมานี่อยู่ 200 กว่าภาพนะครับ เยอะมากเลยครับ เยอะมากเลยครับ 200 กว่าภาพ วันนี้ก็มาชมเลยนะครับว่าภาพตี้ได้ฮับรางวัล 1 2 3 จากแต่ละประเภทนะครับ จากระดับประถมถึงคนทั่วไปนะครับ ฝีมือสวยงามขนาดไหนนะครับ เชิญมาชมได้นะครับ ขอบคุณครับ